นี่คุณจอย ลูกค้าที่คุณดูแลอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะมาซื้อบ้าน ยอดของเราเดือนนี้ไม่ถึงเป้าเลยนะครับ
วันนี้ลูกค้าบอกจะเข้ามาเซ็นสัญญาที่บริษัทนะคะ
แล้วทำไมป่านนี้ลูกค้ายังไม่มา นี่มันจะห้าโมงแล้วนะ
อ้าวจอย กลับมาแล้วเหรอทำงานเป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากเลยพี่
เออเนี่ยพี่กำลังทำกับข้าวของโปรดจอยเลยนะ
ไม่หิวอะวันนี้เหนื่อย เราจะขึ้นไปอาบน้ำแล้วนะ ส่วนกับข้าวอะก็เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วกัน เดี๋ยวหนูค่อยมาอุ่นกินพรุ่งนี้เช้า
ได้จ้ะเดี๋ยวพี่ใส่ตู้เย็นให้นะ
อืม เออพี่ พรุ่งนี้อย่าลืมเตือนหนูเรื่องเอกสารลูกค้าด้วยนะ
ได้จ้ะถ้าพี่ไม่ลืมมันจอยนะ
ไปละ
จ้า น่าจะเหนื่อยจริงๆนะเนี่ยดมยาดมด้วย เออน้องจอยพี่มีเรื่องจะปรึกษาน้องจอยนิดหน่อยนะ
อืมว่าไงพี่
พี่ว่าพี่จะขายที่ดินของพ่อแล้วก็บ้านหลังนี้เลย
ไม่จริงใช่ไหม ทำไมพี่ต้องขายที่ดินของพ่อด้วย ถ้าขายไปแล้วเราจะไปอยู่ไหน
เดี๋ยวเราได้เงินมาแล้วก็ค่อยไปหาที่อยู่ใหม่ไงช่วงนี้เราช็อตไงจอยจอยทำงานวันหนึ่งก็ได้ไม่กี่บาทพี่อ่ะ ก็จะโดนไล่ออกแล้วนะ พี่ว่าขายขายไปเถอะ
ไม่อ่ะ ที่ดินก็ที่ดินพ่อ บ้านก็บ้านพ่อ พี่จะขายยังไง
โอ้ยจอยถ้าเราได้เงินมานะบ้านหลังเนี้ยขายได้ประมาณสิบล้าน ที่ดินอีกยี่สิบล้านสามสิบล้านเน้นๆเลยนะ
ไม่อ่ะ ที่นี่มันเป็นสมบัติตกทอดจากบรรพบุรุษเราเลยนะ
พี่ไม่สนหรอกยังไงพี่ก็จะขาย ทั้งบ้านแล้วก็ที่ดินของพ่อขายให้มันหมดไปเลย
บอกว่าไม่ขายก็ไม่ขายสิวะ
ก็พี่บอกแล้วไงพี่จะขาย
ไม่ให้ขาย
พี่จะขาย
ไม่ให้ขาย
จะขาย จอยวันนี้ต้องไปทำงานแต่เช้าไม่ใช่หรอ
เออ จริงด้วย
จอย เออจอยเอกสารบ้านอะไรน่ะเอาไปยัง
อ๋ออยู่นี่เอาไป
โอเคไปเดี๋ยวสาย
เข้ามา นี่คุณจอย ลูกค้าที่คุณดูแลอยู่เนี่ย เมื่อไหร่จะมาซื้อบ้าน ยอดของเราเดือนนี้ไม่ถึงเป้าเลยนะครับ
วันนี้ลูกค้าบอกจะเข้ามาเซ็นสัญญาที่บริษัทนะคะ
แล้วทำไมป่านนี้ลูกค้ายังไม่มา นี่มันจะห้าโมงแล้วนะ
รอสักครู่นะคะ ลูกค้าอาจจะติดธุระก็ได้ค่ะ
ผมจะทำยังไงดีเนี่ย ยอดเดือนนี้ก็ไม่ถึง ลูกค้าก็ไม่เซ็นสัญญา ไหน คุณลองโทรเช็คดิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจอยจากบริษัทเวลาดีคอนสตรักชั่นนะคะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะเข้ามาเซ็นสัญญาที่บริษัทวันนี้ไหมคะ
ขอโทษนะครับ ผมได้ที่ใหม่แล้ว ผมขอ cancel ครับ
เดี๋ยวสิคะคุณลูกค้า
ว่ายังไง
ลูกค้าขอ cancel ค่ะบอส
นั่นไง ผมว่าละ คุณให้ข้อมูลลูกค้าถูกหรือเปล่าเนี่ย
ดิฉันให้ครบทุกอย่างเลยนะคะบอส
คุณนี่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลย ไหนเอาเอกสารมาดูซิ
นี่ค่ะบอส
ผมจะบอกอะไรให้นะ ยอดเราไม่ถึงเป้า คุณก็ไม่ได้ service charge คุณต้องขยันให้มากกว่านี้นะคุณจอย ผมจะให้โอกาสคุณถึงวันอังคารหน้า ถ้าคุณปิด job ไม่ได้ จะมีคนใหม่มาแทนตำแหน่งคุณ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ ดิฉันจะพยายามให้ดีที่สุดนะคะ
กลับไปทำงานต่อเลยละ
ค่ะบอส
ไม่เรื่องจริง
อ่ะ มาซะเย็นเลย กินข้าวมาหรือยัง
กินอะไรไม่ลงอะพี่
เป็นอะไรเหรอ ทำไมดูหน้าเครียดเครียดเพิ่งขายบ้านไปไม่ใช่เหรอ
ก็วันเนี้ยบอสเข้ามาในบริษัทพอดี
แล้วยังไงต่อ
ลูกค้าก็ดันมา cancel นะสิพี่ หนูก็เลยโดนบอสวีนใส่เต็มๆเลย และยังพูดอีกนะว่า
ว่าอะไรก็เล่าให้จบสิ
ถ้าหนูปิด job ไม่ทันภายในวันอังคารหน้า เขาจะหาคนมาแทนที่หนู
งั้นจอยก็ต้องหาลูกค้าสิ พี่เชื่อว่าจอยอะทำได้อยู่แล้ว
หนูจะพยายามให้มากที่สุด เพื่อพิสูจน์ให้บอสเห็นให้ได้ว่าหนูทำได้
จ้า น้องพี่ก็ต้องอย่างนี้แหละ เออจอยพรุ่งนี้พี่ทำงาน วันหยุดจอยใช่ไหม อยู่บ้านอย่าทำบ้านรกนะจ๊ะ
จ้า
อ๋อเครียดๆดูละครคลายเครียด
ดู YouTube เวลาดีสิพี่
เออเดี๋ยวพี่เปิดให้ ช่องนี้ใช่ปะ
อืมเท่านั้นแหละ
โล โลโก้เหลืองๆนี้นะ
ใช่ใช่ บอสเรียกดิฉันมามีธุระอะไรเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก ผมแค่จะบอกว่าวันเนี้ยวันอังคารแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือน ว่าแต่งานของคุณอะคืบหน้าไปถึงไหนละ
กำลังดำเนินการอยู่ค่ะบอส
รีบๆกันละกัน ถ้าวันเนี้ยคุณยังปิดจ็อบไม่ได้ คุณคงรู้ตัวนะว่าจะไม่ได้ทำงานในตำแหน่งนี้
ดิฉันทราบดีค่ะ
รู้ตัวแล้วก็ดีไปทำงานต่อเลยละ
ค่ะบอส เข้ามาได้เลยค่ะประตูไม่ได้ล็อก
อ้าวจอย เป็นไง เอกสารพร้อมหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
บอสพี่อะอยู่ข้างนอก เชิญเขาเข้ามาเลยไหม
เชิญเขาเข้ามาเลยก็ได้พี่เอกสารก็พร้อมแล้ว
โอเค ทำให้เต็มที่นะ
ได้เลย
ไปรอข้างนอกนะจ๊ะ เชิญค่ะคุณพงษ์
สวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ นี่เป็นเอกสารเกี่ยวกับบ้านนะคะเปิดดูก่อนได้ค่ะถ้าคุณพงษ์ต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามดิฉันได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ข้อมูลทุกอย่างเลขาให้ผมหมดแล้วครับ
งั้นเชิญคุณพงษ์เซ็นสัญญาบ้านก่อนนะคะ
ได้
เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าคุณพงษ์ต้องการชมบ้านนะคะก็ติดต่อมาที่ดิฉันได้เลยนะคะ นี่ค่ะนามบัตร
ไม่เป็นไรครับ ถ้าผมอยากได้ข้อมูลอะไรจะให้เลขาติดต่อมานะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะที่ไว้วางใจเวลาดีคอนสตรักชั่นของเรา
เข้ามา อ้าวคุณจอย มีอะไรเหรอครับ
ดิฉันเอาหนังสือมาให้เซ็นรับรองค่ะ
เซ็นรับรอง รับรองอะไรครับเนี่ย
ก็เซ็นรับรองสัญญาซื้อบ้านไงคะ
ไหนเอามาดูสิ
นี่ค่ะบอส
คุณจอย นี่คุณปิดจ็อบได้เหรอครับ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย ผมตาฝาดไปหรือเปล่า
บอสไม่ได้ตาฝาดหรอกค่ะ
สุดยอดแล้วครับคุณจอย คุณรู้หรือเปล่าว่าค่าคอมมิชชั่นบ้านหลังเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคุณ ว่าแต่ใครเป็นคนซื้อบ้านหลังละยี่สิบล้านเนี่ย
อ๋อคุณพงษ์เจ้าของบริษัทจิวเวลรี่ค่ะ
อ๋อ พี่พงษ์นี่เอง แล้วคุณไปรู้จักพี่พงษ์ได้ยังไง
คืออย่างนี้ค่ะ ฮัลโหลว่าไงพี่หนูกำลังจะหาลูกค้าอยู่
เออ พอดีว่าพี่มีเรื่องจะบอกอะไรจอยนิดหน่อยนะ
อืม ว่า
พอดีว่าบอสของพี่อะอยากได้บ้านสักหลัง พี่ก็เลยแนะนำไปว่าบริษัทของจอยมีบ้านสวยๆ แล้วพี่ก็เอารูปให้เขาดูเขาชอบมากเลยนะ
จริงเหรอแล้วไงต่อพี่
ก็ บอสเขาก็ตกลงซื้อนะสิจอย พรุ่งเนี้ยพี่จะพาบอสของพี่อะเข้าไปเซ็นสัญญากับจอยเลยนะ
โอเคเลยพี่ดีใจจนทำตัวไม่ถูกแล้วเนี่ย
จ้า เตรียมตัวปิดจ็อบได้เลยจ้า
โอเคเลยพี่เดี๋ยวหนูทำสัญญารอเลยนะ
จ้ะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน ทำกับข้าวรอเลี้ยงพี่ด้วยนะ
ได้เลยจ้า yes
อืม คุณนี่โชคดีจริงๆเลยนะครับ มีพี่สาวที่ดีแถมยังช่วยหาลูกค้าให้ด้วย
ค่ะบอสว่าแต่บอสรู้จักคุณพงษ์ได้ยังไงคะ
จะไม่รู้จักได้ยังไง ก็พี่พงษ์อ่ะเป็นรุ่นพี่ผมสมัยเรียนมัธยม เออ ผมต้องขอบคุณคุณจอยมากเลยนะครับ ที่ทำให้ยอดเราถึงเป้าในเดือนเนี้ย เดี๋ยวอ่ะเรานัดเลี้ยงฉลองได้เลย
ค่ะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวดิฉันขอตัวกลับไปเคลียร์งานอื่นก่อนนะคะ
ฉันตามสบายเลยครับ